อ่าสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ สวัสดีลูกค้าทุกๆท่านเลยนะคะตอนนี้อยู่กันที่ร้าน
ครับผม
Thunderbike พระราม ห้า ค่ะ วันนี้ก็กลับมากับพวกคลิปรีวิวนะคะวันนี้นะคะฟ้าเพียกพี่ตั้มค่ะจะพาทุกท่านมาชมฝั่ง
ใช่ครับ
Honda ซี บี อาร์ กันบ้างนะคะอยากจะบอกว่ามีเข้ามาใหม่เยอะมากๆเลยเนาะไม่ลีลาค่ะ
ใช่ครับ ใช่
เดี๋ยวพาชมกันที่คันแรกเลย อยากให้พี่ตั้มพาชมนะคะ
ครับผม
อ่าเดี๋ยวเรามาดูรถคันแรกกันนะฮะ CBR หกห้าศูนย์ F นะครับ ปี สองพันสิบแปด นะฮะ ราคาแค่เพียง หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า วิ่งมา สามหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ อ่า ดูรถกันเลยนะครับ สภาพสวยใสนะฮะ ถึงแม้จะวิ่งมา สามหมื่นหกพัน นะครับ ตรงนี้ก็จะมีชิลแต่ง มีการ์ดหม้อน้ำแต่งนะฮะ นี่ก็ยางใหม่หน้าหลังด้วยนะครับ สภาพใหม่ แล้วก็มีปลายท่อแต่งนะฮะ สลิปออน จาก Akrapovic นะครับ สภาพสวยพร้อมคันเลย ใครสนใจคันนี้ติดต่อได้เลยนะครับ ราคาไม่แพงนะฮะ
โอเคค่ะ คันถัดมานะคะจะเป็นเจ้า CBR หกห้าศูนย์ F นะคะ สีดำโครงแดงคันนี้นะคะ เป็นรถปี สองพันสิบหก ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ หนึ่งแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นเองนะคะ สภาพนี่บอกเลยว่ามาอย่างหล่อเลยนะคะ ท่านใดที่ชอบโฉมนี้เนาะ สามารถทักแชทเข้ามาขอรายละเอียดได้นะนะคะ สภาพใหม่มากๆค่ะลูกค้านะคะ อ่า ไล่ไปให้ชมรอบคันเลยนะคะดูมือเบรกก็แต่งมาเนาะ กันลื่นก็ติดมานะคะ ที่สำคัญก็ได้ท่อแต่ง Akrapovic Akrapovic ไปด้วยขออภัยค่ะลูกค้านะคะ ท่านใดสนใจก็ capture หน้าจอนะคะ
อ่ะสวัสดีครับสำหรับคันต่อมานะฮะ คันนี้ต้องบอกเลยว่า โอ้โห ใหม่ล่าสุดจริงๆนะนะครับสำหรับคันนี้ต้องบอกว่าเพิ่งลงจากท้ายกระบะมาเลยนะฮะ ยังไม่ได้ล้างเลยคันนี้นะครับ CBR หกห้าศูนย์ R นะครับ ปี สองพันยี่สิบเอ็ด โฉมใหม่ล่าสุดนะครับ สังเกตเลขไมล์นะครับ สองร้อยหกสิบ กิโลเท่านั้นนะฮะ ราคาเปิดไว้ที่ สองแสนแปดหมื่นห้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ เดี๋ยวเรามาดูทรงรถ สองร้อยหกสิบ กิโลกันนะครับ นี่ชิวหน้าแต่งปุดกระจกแต่งมีให้นะฮะ กาดหม้อน้ำก็มีให้นะครับ อ่า นะครับ สภาพสีนะ ไม่มีริ้วรอยแม้แต่รอยขีดข่วนนะ นี่นะครับ กันล้มแต่งมีให้นะครับ กันรอยถังมีให้ด้วยนะครับ กันสะบัดมีของ วาย เอส เอส นะครับ คันนี้ อ่า และสำหรับท่อนะครับ ตัวนี้มาพร้อมกับท่อไดโวไทเทเนียมนะฮะ นี่สวยๆ ใหม่ๆกันเลย นะฮะ อ่า ท้ายสั้นแต่งมีให้ครบนะฮะ คันนี้หล่อๆกันไปเลยนะ
อ่าเดี๋ยวเรามาดู CBR หกห้าศูนย์ R นะฮะสภาพนางฟ้าอีกคันหนึ่งนะฮะตัวนี้นะครับเป็นตัวใหม่ล่าสุดนะครับปี สองพันยี่สิบเอ็ด นะฮะวิ่งแค่เพียง แปดร้อย กว่ากิโลเมตรนะฮะราคาอยู่ที่ สองแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่าก็มีของแต่งมาพอควรเหมือนกันนะครับนี่มีชิลหน้าคาร์บอนแต่งนะฮะอุดกระจกนะฮะจากโมลิเทคนะครับ อ่าแล้วก็มีกันสะบัด วาย เอส เอส นะฮะ อ่าก็มีมือเบรกมือคลัตช์แต่งนะครับเป็นงาน ซี เอ็น ซี นะฮะ อ่าดู อ่ามีการหม้อน้ำแต่งจาก เค ทู ซี นะฮะแล้วก็มีกันล้มข้างด้วยจากโมลิเทคอีกเช่นกัน อ่ามาพร้อมกับ ปลายท่อ slip-on นะฮะจาก Akrapovic นะครับสภาพสวยงามมากเลยนะครับ ใครที่ซื้อสนใจมือหนึ่งนะฮะมาดูคันนี้ก่อนนะฮะราคาประหยัดเลยนะครับไม่ต้องเสียค่าแต่งเพิ่มเติมอีกด้วยนะครับ
โอเคค่ะ คันถัดมานะคะ CBR หกห้าศูนย์ R สีดำนะคะ ลูกค้ารถคันนี้เป็นรถปี สองพันสิบเก้า ค่ะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สภาพนี้วิ่งมา หนึ่งหมื่นเจ็ดพัน กิโลเมตรนะคะ ลูกค้านี่เลยนะคะ ได้ชิลแต่งค่ะ ลูกค้ามาแบบหล่อๆนะคะ มีตัวอุดกระจกมาให้เรียบร้อยนะคะ สภาพค่อนข้างใหม่นะคะ ลูกค้าคันนี้มีกาดหม้อน้ำมาด้วยค่ะ ลูกค้านะคะ แต่งมาให้เลยนะคะ ที่สำคัญเลยได้ท่อแต่งทรงเล็กฟิตไปด้วยนะคะ มาแบบหล่อๆค่ะนะคะ กันรอยถังก็เป็นคาร์บอนมาแล้วนะลูกค้านะคะ ท่านใดที่สนใจเนาะ สามารถ capture หน้าจอเนาะ แล้วทักเข้ามาขอรายละเอียดได้เลยนะคะ
อ่ามาดูต่อกันอีกหนึ่งคันนะฮะ คันนี้ CBR หกห้าศูนย์ R นะครับ รถปี สองพันยี่สิบ นะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นสี่พัน กิโล ราคาเปิดไปที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ นี่คันนี้ก็ไม่ธรรมดานะ ชิวหน้าแต่งมีมาให้แล้ว นะครับ นี่นะฮะ สภาพรถสวยๆนะ ยางใหม่ๆเลย อ่า เดี๋ยวเราดูรอบคันกันนะฮะ สำหรับคันนี้ มาพร้อมกับปลายท่อ N-Spec นะฮะ นี่ นะครับ สายท้ายสั้นแต่งเรามีให้นะครับ สำหรับคันนี้
ไปมาดูคันต่อไปครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะฮะ สีดำอีกเช่นกันนะครับ ปี สองพันสิบเก้า นะครับ วิ่งมา สองหมื่นหกพัน กิโลเมตรนะครับ ราคาอยู่ที่ สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะฮะ นี่ของแต่งก็มีชิลหน้าแต่งนะฮะ มีอุดกระจกแต่งนะครับ อ่า ตัวนี้ก็มีการ์ดหม้อน้ำแต่งมาด้วยนะครับ สีดำดุ อ่า ตัวนี้มาพร้อมกับท่อสลิปออน อ๋อ อ๋อ ตัวนี้เป็นท่อฟูลนะครับ ขออภัยนะฮะ เป็นท่อฟูลจากแอโร่นะฮะ เป็นท่อฟูลเลยทีเดียวนะครับ ได้ยางใหม่ด้วย อ่า มีท้ายสั้นแต่งด้วยนะครับ พับได้ด้วยนะฮะ ตัวนี้ อ่า ใครสนใจก็ติดต่อคันนี้ได้เลยนะครับ ราคาสุดคุ้มแน่นอน สองแสนสามหมื่นเก้าพัน บาทเท่านั้นนะครับ
โอเคค่ะ มาดูคันถัดมานะคะ ลูกค้าเจ้า ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะคะ คันนี้เป็นสีพิเศษเลยนะคะ เป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะคะ ราคาเปิดอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทค่ะ สภาพนี้นะคะ ลูกค้าเลขไมล์วิ่งมา แปดพัน กิโลเมตรแท้ๆเลยนะคะ นี่เลยไล่ของแต่งกันไปเลยนะคะ คันนี้มีการหม้อน้ำมาเรียบร้อยนะลูกค้านะคะ สภาพค่อนข้างใหม่นะคะ ลูกค้าไล่ให้ชมเลยยางยังยังใหม่ๆอยู่เลย มีกันล้มมาพร้อมนะคะ ลูกค้า ท่อแต่งก็เป็นทรงโมริวากินะคะ ลูกค้าคันนี้มาแบบหล่อๆเลยนะคะ ท่านใดที่สนใจเนาะสามารถแวะมาดูรถที่หน้าร้านได้เลยนะคะ
อ่ะเรามาดูกันต่อนะฮะ นี่เลยนะครับ ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ นะครับ คันนี้เป็นรถจดทะเบียนปี สองพันสิบเก้า นะครับ เลขไมล์ หนึ่งหมื่นแปดพัน กิโลเท่านั้น ราคาอยู่ที่ สองแสนสี่หมื่นเก้าพัน บาทครับ เอ เดี๋ยวเรามาดูของกันนะสำหรับคันนี้นะ ชิวหน้าแต่งนะครับ มีให้แล้วนะฮะ นี่ กาดหม้อน้ำแต่งก็มีให้นะครับสำหรับคันนี้นะฮะ คันนี้นะฮะ สภาพรอบคันสวยเลยนะครับ นะฮะ กันล้มแต่งมีให้นะครับ และที่สำคัญคันนี้มาพร้อมกับท่อโมริวากิฟูนะครับ เป็นของศูนย์ตรงรุ่น ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ โดยตรงเลยนะครับ นี่ท้ายสั้นแต่งเราก็มีนะครับ
อ่ะเดี๋ยวเรามาดู ซี บี อาร์ หกห้าศูนย์ อาร์ คันสุดท้ายนะครับ คันนี้ รถคันนี้นะครับเป็นรถปี สองพันสิบเก้า นะครับ วิ่ง สองพัน กิโลเมตรนะครับ สภาพไม่ต่างจากมือหนึ่งเลยนะฮะ ราคาอยู่ที่ สองแสนห้าหมื่นเก้าพัน บาทนะครับ อ่า ตัวภายนอกก็เป็นรถสีเดิมๆทั้งคันเลยนะครับ ไม่มีอุบัติเหตุล้มหรือชนนะฮะ นี่ไฟหน้าใส อ่า แกนโช้คหน้าสะอาดสวยใสนะฮะ ยางเดิมติดรถนะครับ วิ่งน้อยของแท้แน่นอนนะฮะ นี่ไฟลิงก็สีดำเดิมสวยสนิทนะครับ อ่ วันนี้มาพร้อมกับปลายท่อแต่งนะฮะ Akrapovic นะครับ เป็นท่อ slip-on แต่งนะครับ สภาพใหม่เลยทีเดียวร้านเราเปลี่ยนให้ใหม่เลยนะฮะ แล้วก็มีตูดครอบเบาะหลังด้วยนะฮะ มีท้ายสั้นแต่งด้วยแบบพับได้นะครับ
โอเคค่ะ
สภาพสวยงามมาก
เนาะแต่ละคันก็มาโหดๆทั้งนั้นเลยนะคะ
ผม
ท่านไหนที่สนใจรุ่นไหนเนาะหรือว่าชอบใจรุ่นไหนเป็นพิเศษค่ะสามารถทักแชทเข้ามาได้เลยนะคะพี่ตั้ม
ใช่ ใช่ครับมีให้เลือกมากมายมากกว่า สิบ คันนะครับ cbr650r นะครับ
โอ้โห แน่นๆเลยแล้วก็ไม่ได้มีแค่
เพียบเลยใช่
ซีบี อาร์ นะคะลูกค้าที่ร้านเรา
แล้วแต่ละคันสภาพแบบ สวยทั้งนั้นเลยนะ สภาพนางฟ้าเลย
อืม นะคะท่านใดถูกใจก็แวะเข้ามาค่ะลูกค้าร้านเปิดบริการทุกวันนะคะตั้งแต่เก้าโมงเช้าถึงหนึ่งทุ่มเลย
ครับ ใช่ครับ ใช่ครับผมแวะมาเยี่ยมเยียนได้เลยครับ
นะคะวันนี้ก็ อาประมาณนี้ค่ะลูกค้าหรือว่าโทรเข้ามาก่อนก็ได้เนาะเข้ามาสอบถามรายละเอียดก่อนก็ได้นะคะโอเคค่ะวันนี้ก็คงต้องขอตัวลากันไปก่อนแล้วนะคะขอบพระคุณลูกค้าทุกๆท่านมากๆนะคะขอบัคุณค่ะ
ครับผม ได้ครับ คร บ สวัสดีครับ